สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านทมนางามค่ะ ตำบลทมนางาม อำเภอโนนสะอาดค่ะ จังหวัดอุดรธานีจ้า ลูกค้าเลือกเป็นตัวรุ่นดั้มมือเพลากระบะค่ะ
แก
คันนี้จะเอามาใส่กับตัวรถไถ
บ่ได้เอา แกขี้งัวมาไว้ให้
เอ็มยูสี่เก้า จ้า หรือว่าคูโบต้าสี่สิบเก้าแรงม้านะจ้า คันไอ้พ่วงนี่ก็จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้า ยาวอยู่ที่สองเมตรแปดสิบค่ะ
มันก็เบิดมือนี่นี่มือหนึงคุณนี่ใส่สองคนนั่น
สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งก็จะเปิดได้สามด้านจ้า ส่วนราวด้านบนก็ถอดออกได้ค่ะ
ว่าสามเมตรว่ามันดำบ่ได้
เพลาคันนั้นก็จะเป็นเพลานิสสันเอ็มนะจ้า เป็นกระทะขอบสิบห้าค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์จ้า คันนี้จะใส่รางน้ำหน้าสี่เป็นโตคัสซี่ค่ะ ด้านนอกเป็นสีส้มนะจ้า ด้านในเป็นกระบะสีน้ำเงินค่ะ รุ่นดั้มมือช่างบอยก็จะมีไม้ค้ำดั้มแบบนี้ไปให้ทุกคันค่ะ
ตอนเนี้ยกับว่ารถทุกอย่าง รถเขียน ดำ
ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะเบอร์โทรช่างบอยศูนย์หกสอง
เมื่อวานผมก็ส่งเอ็มยูสี่เก้า ไปเป็นดัมไฮดรอลิก
สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง จ้า รุ่นนี้ก็ใช้ได้ประมาณสามตันถึงสามตันห้าจ้า
ตอนนั้นล่ะ
อันนี้ก็จะเป็นองศาการดั้มนะจ้า
เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะ
เปิดด้านข้างได้จ้า ราวด้านบนก็ถอดออกได้ใช้งานง่ายค่ะ
เปิดค้างให้ดู
เดี๋ยวช่างบอยก็จะ
คลายน็อตออก
รีวิวด้านข้างให้เบิ่งค่ะ
มันบ่ทันหน่อยเด้ เปิดเบิ่งในคลิปออกคือสั่นๆเนื้อสันดอก
นี่ค่ะ
มันมามันมันสั่นน่ะ
นี่ค่ะ เปิดด้านข้างได้ ขนอ้อยกะ ลูกค้ากะถอดฝาท้ายออกไว้บ้านจ้าแล้วก็อ้อยก็จะโผล่ไปด้านท้ายค่ะ
ไม่ก็ถอดนี่ออก
อ้อยนี่ก็ใช้ได้ประมาณสาม สามตันกว่าค่ะ เพราะรุ่นนี้เขาเจ้าก็มีรีวิวให้เบิ่งอยู่ค่ะ
จัดการนี่นะ ถอดก็หนีออก
พ่วงรถไถของช่างบอยก็จะมีหลายรุ่นจ้า
เขียนอัน
มักรุ่นใดก็จองได้ค่ะแพงสุดก็จะเป็นตัวรุ่นพ่วงไฮดรอลิกค่ะ
ของบักไผ่อยู่บ้านบ้านโคกกลาง แล้วมันเป็นไฮโดรลิก
มื้อวานช่างบอยก็จะไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอ
บ้านโคกกลาง จังโดนมาได้ไผ่
กระนวนค่ะ
โอ้ยเดือนหนึงคนละพี่ผมจังได้
มื้อนี้ก็จะมาโนนสะอาดอุดร
อันนั้นก็เป็น
มื้ออื่นก็น่าจะเป็น
เฮาเอล
เออ
ขอนแก่นจ้า เป็นรุ่นเพลาหกล้อยาวสี่เมตรจ้า ลูกค้าก็จะเอาไปขนอ้อย
เฮาเอล
ช่วงนี้ก็จะเร่งให้ทันกำหนดส่งทุกคันนะจ้า
เอ็มยูสี่เก้าเหมือนกัน
หกสอง
หกสองก็หกสองหกสองหกสอง
เออ
หนึ่ง สอง สาม